การที่เราฝึกปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็ฝึกปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์8นี่แหละ ซึ่งมรรคมีองค์8เนี่ยถ้าย่อลงมาเนี่ยก็เรียกว่าไตรสิกขา หรือพูดสรุปอีกทีจากไตรสิกขาเนี่ย ก็คือคำว่าบุญนั่นเองอะโยม ที่เราเรียกว่าบุญเนี่ย ชาวพุทธไทยเราเนี่ยบางทีเราก็เข้าใจผิดนะ ว่าไปทำบุญเนี่ย จะหมายถึงว่าจะต้องไปถวายสังฆทาน หรือว่าเอาของไปให้ถึงจะเป็นบุญ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยคำว่าบุญเนี่ย มันมีความหมายครอบคลุมเท่ากับคำว่าไตรสิกขา เท่ากับคำว่ามรรคมีองค์8เลยนะ ถ้าลองสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าทานก็คือท่าทีที่เรามีต่อกันในการช่วยเหลือเกื้อกูลถูกไหม ศีลนี่คือพฤติกรรมทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะนั่งเราจะยืนเราจะเดินพฤติกรรมที่มีต่อร่างกายเราเองเนี่ย เรานั่งในท่าไหนที่มันเหมาะเราจะกินอะไรที่มันพอดีกับร่างกายของเรา ใช่ไหมหรือแม้แต่ท่าทีที่เรามีต่อคนรอบข้าง เราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรพูดแบบไหนที่ดีไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน นะ พูดแบบไหนที่จะสมานสามัคคี พฤติกรรมที่มีต่อกันทำยังไงที่เราจะไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายเขาและตัวเราเองด้วยในขณะเดียวกันก็เกื้อกูลส่งเสริม ซึ่งกันและกันให้ดีด้วย อย่างเงี้ย นี่คือเรื่องศีลท่าทีที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ชีวิตดี นะวันๆที่เราไปทำงานเนี่ย เราก็ไม่ไปทะเลาะกับใครนะไปโรงเรียนเราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณครูคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูง เมื่อเรามีท่าทีต่อกันดีอย่างเนี้ย สิ่งแวดล้อมผู้คนรอบข้างที่จะมาพูดกับเรามาทำกับเราแนวโน้ม มันก็ไปในทางที่ดีมันก็จะส่งผลทำให้การฝึกพัฒนา คำว่าภาวนาเนี่ยก็คือคำว่าพัฒนานั่นแหละ การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านจิตหรือปัญญาก็จะเป็นไปในทางที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าบุญเนี่ยถ้าแยกออกมาเนี่ยก็แยกเป็นทานศีลภาวนา คำว่าภาวนาก็แยกย่อยเป็นจิตตภาวนากับปัญญาภาวนา เพราะฉะนั้นคำว่าจิตภาวนามันก็คือคำเดียวกับคำว่าสมาธิสิกขานั่นเอง คำว่าปัญญาภาวนาก็คือปัญญาในไตรสิกขานั่นเอง การฝึกสมาธิเนี่ยให้ใจนิ่งสงบเนี่ย ก็เรียกว่าสมถะ ส่วนการฝึกปัญญาให้รู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงเนี่ยก็เรียกว่าวิปัสสนา คราวที่แล้วเนี่ยเราคุยเชื่อมโยงมาจากเรื่องสติ ให้เห็นว่า สตินั้นเป็นบาทฐานในการเจริญทั้งฝั่งสมถะและวิปัสสนา จะฝึกสมถะ ก็ต้องมีสติเป็นเหมือนเชือก คอยดึงลิงให้อยู่กับหลัก อย่าให้ลิงมันวิ่งวุ่นไปหมด ลิงเปรียบเหมือนจิตเชือกคือสติ ส่วนหลักก็คืออารมณ์กรรมฐานที่เราจะยึดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ใจมา สังเกตใส่ใจจดจ่อ เช่นเมื่อกี้เรานั่งดูที่จอใส่ใจคำว่า error ใจแล้วก็ไปโฟกัสอยู่ตรงนั้น อย่างเงี้ยเรียกว่าฝึกสมาธิ เป็นการฝึกในระดับจิตใจ นะเมื่อเราฝึกอย่างนี้เราจะไปทำงานเราจะขับรถเราจะหั่นผักเราก็จะโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นใส่ใจอยู่กับสิ่งนั้นไม่ทำให้ใจมันวอกแวกวุ่นวายสับสนซัดส่ายซึมเศร้าหดหู่ นี่เรียกว่าใจที่มีสมาธิ ส่วนวิปัสสนา ก็เป็นการฝึกที่จะทำให้เราเห็นสภาวะที่มันเป็นจริงปรากฏเกิดขึ้น นะอย่างที่เราฝึกวิปัสสนาก็คือว่าเมื่ออะไรปรากฏที่กายก็ดีที่ใจก็ดี เราก็รับรู้ตามที่มันเป็น รับรู้ว่าขณะนี้มีอาการลมกระทบกระทบกระทบที่ปลายจมูก ไม่ใช่ไปนั่งท่อง เพียงแค่ว่าเข้าออกเข้าออก แต่ต้องเห็นอาการที่มันปรากฏ เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ลมมันตึงขึ้นมันหย่อนลง มันอุ่น มันร้อนมันเย็นอย่างไรความอุ่นนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่ไม่ต้องไปวิ่งหานะ ไม่ต้องไปวิ่งหา รับรู้ตามที่มันปรากฏ เดี๋ยวเราลองฝึกกันดูและเดี๋ยวตอนท้าย จะมาพูดสรุปรวมให้ฟังว่า ไอ้การฝึกที่เราเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็ดี เรียกว่าบุญก็ดีเนี่ย ก็จะรวมลงในหลักสำคัญอีกหลักหนึ่งวันนี้ที่จะพูดเพิ่มเติมก็คือวิสุทธิ ก็คือการทำชีวิตของเราให้ บริสุทธิ์ แล้วทางที่จะไปสู่ความบริสุทธิ์ ก็กลายเป็นชื่อ คัมภีร์เล่มหนึ่งชื่อว่าวิสุทธิมรรค เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาพูดเชื่อมโยงสรุป อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไป ฟังต่อเดี๋ยวจะยาวไป ก็เบรก การฟังไว้ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้มาฝึกปฏิบัติด้วยกัน ลองชวนอย่างนี้ใครที่รู้สึกว่าวันนี้ใจกำลังวุ่นวายสับสน หดหู่ ลองฝึกสมถะสักหน่อยก่อน ฝึกสมถะก็คือว่า ลองนึกอารมณ์หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ใจเรารู้สึกว่านึกแล้วเนี่ยใจมันก็จะนิ่งสงบดี สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลมหายใจของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำว่าพุทโธพุทโธก็ได้ หรืออาจจะนึกถึงสิ่งที่ดีงาม เช่นว่าหายใจเข้า ก็นึกว่าเรามีชีวิตอยู่เราจะตั้งใจใช้ชีวิตเราให้ดี นึกถึงผู้ที่มีพระคุณมีบุญคุณในชีวิตเรา หายใจออก ก็นึกว่าเราจะตั้งใจใช้ชีวิตของเรานี่ทำความดี ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแผ่เมตตาตั้งจิตปรารถนาดีเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นสมถะ นะ พอใจมันนิ่งได้สักหน่อย เราก็ลองเอาใจนั้นเนี่ยมาสังเกต เป็นการฝึกแบบวิปัสสนา ใส่ใจว่ามีอะไรปรากฏขึ้น ที่กายและใจของเราก็รับรู้ตามนั้น ไม่ต้องไปวิ่งหานะ รับรู้สิ่งที่มันปรากฏชัดเกิดขึ้น ทางกายก็ได้ ทางใจก็ได้ รับรู้ แล้วมันคงอยู่หรือมันเปลี่ยนแปลงก็รับรู้ตามนั้น ไม่ต้องไปนั่งตั้งคำถามนะว่าเอ้ยมันจะหายเมื่อไหร่ มันจะดับตอนไหน เราเป็นเพียงแต่ผู้ตามรู้ ดูอาการตามที่มันปรากฏ สิ่งที่เรากำลังฝึกเนี่ย จะเรียกว่าทำบุญก็ใช่ จะเรียกว่าไตรสิกขาก็ใช่ จะเรียกว่าเรากำลังเจริญมรรคมีองค์8ก็ใช่ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นใน ทุกขณะในชีวิตเรา เพราะในทุกขณะเนี่ยที่เราพูดกันเรื่องไตรสิกขาก็ดี พูดกันเรื่องบุญก็ดีเนี่ยอยากชวนให้โยมเห็นว่ามันคือทุกขณะในชีวิตของเราเลยนะ มันไม่ได้หมายถึงเฉพาะตอนที่เราไปวัดถวายสังฆทานมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะตอนที่เรา มานั่งหลับตาทำสมาธิเท่านั้นนะ แต่ทุกขณะในชีวิตเลยอ่ะ มี อรรถกถาอธิบายใจความในพระไตรปิฎก ชื่อพระสูตรว่าปุญญกิริยาวัตถุสูตร ท่านอธิบายยกตัวอย่าง ท่านบอกว่า ในเวลาที่คนไปให้ทานเช่นว่าเอาข้าวไปให้ เอาข้าวไปใส่บาตร หรือเอาข้าวไปให้กับคนที่ไม่มีกินก็แล้วแต่เนี่ย ขณะที่เอาข้าวไปให้เขาเนี่ย ถ้าเราระลึกว่า เราจะให้ข้าวให้น้ำเนี่ย โดยระลึกว่ามันคือการให้ทาน อย่างเนี้ย ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าทาน แล้วในขณะนั้นเองเนี่ยนะ เราก็ดำรงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ว่าในการที่เราจะเข้าไปติดต่อเอาของไปให้เขาเนี่ย เราควรจะยืนตรงไหนเราควรจะพูดอย่างไร เราก็ตั้งใจทำกริยาอาการที่เหมาะสม ปรารถนาดีต่อเขาพูดกับเขาเหมาะสมถ้าเขาเป็นพระเราก็ยกมือไหว้ ถ้าเขาเป็น ญาติโยมผู้ใหญ่ เราก็ให้ความเคารพยืนในที่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้น ในขณะนั้นเนี่ยอาการของเราวาจาของเราเนี่ยก็เป็นศีล พฤติกรรมก็ดีงามในขณะนั้นก็เป็นบุญอีกประการหนึ่ง แล้วในอรรถกถาท่านก็อธิบายต่ออีกว่า พอเราให้ทานตอนนั้นแหละนะ เราก็พิจารณา เห็นว่า ตัวอาหารสิ่งของที่เราเอาไปให้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง มีความเสื่อมสิ้นสลายไป แม้แต่ตัวเราก็มีความเปลี่ยนแปลง เห็นใจของเราที่อาจจะมีความสุขปรากฏเกิดขึ้น ในขณะที่ให้ทานนั้นก็เห็นความสุขที่ปรากฏ เห็นความสุขที่เปลี่ยนแปลง การเห็นความจริงอย่างนั้นเนี่ยก็เป็น ปัญญา เป็นปัญญาภาวนา หรือในขณะนั้นเนี่ยถ้าใจเราจดจ่อ ใส่ใจอยู่กับอาการเคลื่อนไหวมือไม้ที่จะหยิบของส่งให้ ขณะนั้นใจก็เป็นสมาธิ ก็เรียกว่าเป็นจิตภาวนา ตัวอย่างนี้ในอรรถกถาเนี่ย แสดงให้เราเห็นชัดเลยว่า คำว่าบุญคำว่าไตรสิกขาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลนะ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่เฉพาะที่วัด แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าต้องทำไปทีละอย่างทีละอย่างนะ แต่ในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยเราทำบุญได้ตั้งเยอะเนี่ย เด็กๆตัวเล็กๆแค่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เนี่ย ก็เกิดบุญขึ้นเยอะแยะเลยจริงไหม การที่เราพยายามจะรักษา ตัวเราให้นั่งอยู่ในอาการที่เหมาะสม เราอาจจะมีความรู้สึกขี้เกียจเกิดขึ้นเราก็ยับยั้งใจไว้ บางทีมันอาจจะอยากนอนเอนลงไป แต่เรากำลังฝึกอยู่นะ กลับมานั่งอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็ได้ทั้ง ศีลก็ได้ด้วย หรือเราตั้งใจอยากจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นด้วยความรู้เข้าใจว่าเราทำไปเพื่ออะไรเพราะอะไรเข้าใจเหตุเข้าใจผล อันนี้ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน ใช่ไหมแล้วถ้าเรารักษาใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังตั้งใจฟังตรงหน้า อันนี้ก็เป็นจิตภาวนาได้อีก ฟังแล้วก็คิดตาม เกิดความรู้ความเข้าใจเกิดความตั้งใจอยากจะทำสิ่งที่ดีให้ยิ่งขึ้นต่อไป นี่ก็เป็นปัญญา เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดขึ้นในทุกๆขณะในชีวิตเราได้ มันก็ชวนโยมว่าการที่เราจะเรียนรู้เรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ให้อยู่ในวิถีชีวิต ในทุกขณะเลย แบบฝึกหัดการบ้านของวันนี้ก็คือว่า เราลองให้ เกิดศีลสมาธิปัญญาหรือจะเรียกว่าบุญก็ได้ ทานศีลภาวนาในชีวิตของเราทุกวันทุกวันบ่อยๆวันนี้เนี่ย หลังจากเลิกกิจกรรมก่อนเข้านอนเนี่ยก็ลองสังเกตลองฝึกลองพยายามสร้างเสริม บุญให้เกิดขึ้นในทุกขณะ นั่งในท่าไหนดีตอนนี้ควรจะกินอะไรหรือไม่กิน อยากกินนะจะลงไปตู้เย็นข้างล่างแต่ไม่กินดีกว่าอ้าวนี่ก็ได้ ฝึกแล้วนะ ได้ไหมศีลก็ได้ โภชเนมัตตัญญุตา ประมาณในการบริโภครู้เวลา หรือถ้าร่างกายมันไม่สบายมันต้องการกินก็กินนะ ก็มีปัญญารู้ว่าควรกินเท่าไหร่ไม่ควรกินอะไร เนี่ยทุกขณะเป็นการฝึกหมดเลยนะพรุ่งนี้เช้านาฬิกาปลุกดังจะเอายังไง ตื่นขึ้นมา ขับรถไป ให้ทางคนอื่น ก็ได้เรื่องทาน รักษากฎจราจรก็ได้เรื่องศีล อย่างเงี้ยเป็นต้น บุญมันก็จะเกิดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆทุกขณะในชีวิตเรานะเนี่ยแหละเรียกว่าการพัฒนาชีวิต พัฒนาไปพัฒนาไปชีวิตมันก็จะบริสุทธิ์ มันก็จะดีงามมากขึ้นมากขึ้น วิสุทธิมรรคก็เล่าเรื่องเนี่ยแหละว่าการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก็ไล่ตั้งแต่ศีลวิสุทธิ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ จิตตวิสุทธิ ก็คือการฝึกใจ ให้มีคุณภาพสมรรถภาพมีศักยภาพฝึกยังไงล่ะ ท่านก็แนะนำกรรมฐานไว้เยอะเรียกว่ากรรมฐาน40กรรมฐาน40เนี่ยก็หมายถึงว่า วิธีการฝึกให้ใจนิ่งกับให้สงบเนี่ยมีอารมณ์กรรมฐานให้เราใช้ได้เยอะแยะเลย แต่ละกรรมฐานมันก็เหมาะกับคนแต่ละจริต จิตใจนิสัยแตกต่างกัน เช่นว่าคนที่เป็นโทสะจริตควรจะฝึกเมตตากรรมฐาน ให้อภัยคนอื่นรักคนอื่นใส่ใจคนอื่นรอบข้างบ้าง อย่าไปมัวแต่หงุดหงิดอย่าไปเอาแต่ใจ คนที่วิตกจริตคิดฟุ้งซ่าน คิดไม่จบไม่สิ้น แม้แต่จะนอนก็ยังคิด หลับไปก็ยังฝัน หยุดคิดไม่ได้ ท่านก็แนะนำกรรมฐานเช่นว่าอานาปานสติดูลมหายใจเฉยๆอย่าไปคิดอย่าไปเอาอารมณ์ที่มันจะต้องคิดจะต้องนึกถึงคนนู้นคนนี้อย่างนี้เป็นต้น ส่วนตอนฝึกปัญญาเนี่ย หรือปัญญาวิสุทธิหรือจะเรียกว่าปัญญาสิกขาเนี่ย วิธีการก็คือเจริญวิปัสสนา แล้วสิ่งที่เราจะใช้ในการเป็นเครื่องมือหรือเทคนิคในการเจริญวิปัสสนาคืออะไรล่ะ ก็คือวิปัสสนาภูมิ6เมื่อกี้ตอนฝึกสมถะใช้กรรมฐาน40เลือกเอาตามที่เหมาะสมกับจริตนิสัย ส่วนตอนฝึกวิปัสสนาเนี่ยก็ใช้เทคนิคหรือเครื่องมือ ก็คือการที่เอาสติไปสังเกตรับรู้ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาวิปัสสนาภูมิ6เนี่ย ถามว่าวิปัสสนาภูมิ6คืออะไร ถ้าว่าเป็นศัพท์เทคนิคก็เยอะแยะเลยเช่นขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22สัจจะ4ปฏิจจสมุปบาท22แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไปตกใจ สรุปใจความคืออะไรก็คือรูปกับนามนั่นเอง ก็คือเมื่อเรามีสติไปรับรู้รูปนามตามเป็นจริง รับรู้ว่าความอร่อยมันเกิดขึ้นมันเปลี่ยนแปลงมันหายไป ความเครียดกังวลความตึงความหย่อนความร้อนความเย็น มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างไร นั่นแหละก็คืออารมณ์หรืออ็อบเจกต์ หรือวัตถุที่เราจะไปสังเกตเพื่อเจริญวิปัสสนาเพื่อพัฒนาปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเห็นโครงสร้างอย่างนี้ สิ่งที่อยากชวนโยมดูวันนี้ก็คือว่า ไม่ว่าจะพูดตามหลักไหน ทางสายกลางมรรคมีองค์8ไตรสิกขาบุญวิสุทธิ ก็คือเรื่องเดียวกัน ก็คือเรื่องการพัฒนาชีวิตอย่างเป็นองค์รวม พัฒนาพฤติกรรมด้วยจิตใจด้วยและปัญญาด้วย การฝึกเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น ในชีวิตประจำวันทำอะไรอะไรก็เจริญไตรสิกขาไปด้วย ชีวิตก็พัฒนาในทุกขณะ